คุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ค่ะคุณวรุตคะวันนี้เรายังคงเดินหน้าต่อนะคะการที่เราเห็นราคาทองคำเดินหน้าไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์อันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนทองคำรอกันมานานแสนนานมากเลยค่ะคุณวรุตคะในช่วงสัปดาห์นี้เอาเป็นรอบสัปดาห์นี้ก่อนเลยค่ะสิ่งที่คุณวรุตอยากจะ concern ในภาพรวมการลงทุนทองคำอยากนักลงทุนได้พิจารณาเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกคะในตอนนี้ค่ะ
ครับ ก็ประเด็นฮอตฮิตตอนนี้ที่พูดกันนะครับ ก็จะเป็นประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับ หลายคนมองนะครับว่าการต่อสู้หรือการสู้รบเนี่ยน่าจะไปดันให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่ถ้ามองให้ลึกๆมากไปกว่านั้นครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่นักลงทุนกังวลจริงๆเนี่ยไม่ใช่ประเด็นของเงินเฟ้อนะครับ พอตลาดซึมซับแล้วก็รับปัจจัยเกี่ยวกับเงินเฟ้อไปแล้ว แต่ประเด็นกังวลในส่วนของกรณีการคว่ำบาตรจากทางนานาประเทศหรือจากทางฝั่งสหรัฐแล้วก็สหภาพยุโรปที่จะมีการคว่ำบาตรทางการค้าของรัสเซียครับ
ค่ะ
เราจะเห็นครับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะสร้างวิกฤตเศรษฐกิจหรือไครซิสรอบใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจได้เลยนะครับ ถ้าสหรัฐมีการคว่ำบาตรทางการเงินต่อรัสเซียจริง ในกรณีที่รัสเซียมีการกระทบกระทั่งหรือมีการบุกในส่วนของทางยูเครนนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ธนาคารกลางของรัสเซียไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ครับ รวมทั้งการที่รัสเซียมีการส่งออกก๊าซธรรมชาติแล้วก็พลังงานต่างๆให้กับกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยจะถูกคว่ำบาตรและก็ถูกแบนโดยปริยายนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะขยายวงกว้างไม่ได้เฉพาะรัสเซียนะครับ เพราะว่าสหรัฐและก็กลุ่มสหภาพยุโรปรวมทั้งพันธมิตรเนี่ยมีการประกาศชัดเจนครับว่าจะทำการคว่ำบาตรทุกประเทศที่ให้การสนับสนุนรัสเซียที่มีการโจมตีในส่วนของยูเครนนะครับ ดังนั้นพันธมิตรของรัสเซียอย่างเช่นจีนก็อาจจะถูกหางเลขไปด้วย ถ้ารัสเซียเนี่ยไม่สามารถส่งออกในส่วนของพลังงานหรือก๊าซธรรมชาติให้กับสหภาพยุโรปแล้วขาดรายได้ก็หันไปส่งออกหรือไปขายให้กับทางฝั่งจีนนะครับ
อืม
จีนเองก็อาจจะถูกนานาประเทศเนี่ยบอยคอตหรือคว่ำบาตรตามไปด้วยครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบนะครับทั้งสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ส่งผลทั้งราคาพลังงาน แล้วก็จะส่งผลต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกครับ
อื้อฮือ
แต่หลายคนกำลังประเมินครับว่าชั่งใจอยู่ว่าความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเนี่ยกังวลอยู่นะครับว่ายูเครนเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถจะทำให้รัสเซียหรือสหภาพโซเวียตเนี่ยสามารถออกทางออกทะเลหรือลงสู่ทะเลดำได้นะครับต้องมาแลกกับในส่วนของการคว่ำบาตรจากนานาประเทศเนี่ยมันคุ้มกันไหมเพราะว่าล่าสุดเองในส่วนของรองประธานาธิบดีคาเมราแฮร์ริสของสหรัฐก็มีการเรียกคุยนะครับทั้งในส่วนของกลุ่มสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของสหภาพยุโรปก็คือเยอรมนีครับมีการหารือกันแล้วก็มีการเจรจากันนะครับพร้อมที่กระชับหรือแสดงความเป็นมิตรภาพว่าถ้ารัสเซียเนี่ยบุกยูเครนจริงๆเนี่ยสหภาพยุโรปรวมทั้งเยอรมนีที่เป็นพี่ใหญ่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปเนี่ยจะพร้อมกันคว่ำบาตรแล้วก็บอยคอตในส่วนของรัสเซียนะครับพอประเด็นดังกล่าวเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นครับเราเริ่มเห็นการหันหน้ากลับมาเจรจาแล้วก็คุยกันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนะครับแต่ช่วงเช้ายังเหมือนจะคุยกันอยู่เลยนะครับแต่พอมาช่วงบ่ายสถานการณ์เริ่มพลิกครับทำเนียบเครมลินก็มีการออกมาประกาศนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การเจรจากันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะแล้วก็การเจรจาเนี่ยอาจจะไม่สำลิดผลหรือไม่แล้วเสร็จเนื่องจากประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยทางทำเนียบเครมลินมองว่าอาจจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
อื้อฮือ ค่ะ
รัสเซียให้ความสำคัญกับยูเครนอีกส่วนหนึ่งก็คือมีกลุ่มกบฏนะครับ ที่เป็นประชาชนที่ใช้ในส่วนของภาษารัสเซียนะครับมีการได้รับผลกระทบหรือได้รับการโจมตีจากทางฝั่งรัฐบาลยูเครนกลุ่มประชาชนดังกล่าวเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยมีการบอกว่าเขาใช้ภาษารัสเซียนะและเขาก็เป็นคนรัสเซียและกลุ่มกบฏในยูเครนกลุ่มดังกล่าวที่เขตรูฮันแล้วก็โดเนสเนี่ย
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่พยายามต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลยูเครนมาโดยตลอดนะครับก็พูดได้ง่ายว่าอยู่ข้างรัสเซียเต็มเต็มตัวหรือเต็มร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
แนวโน้มกลุ่มกบฏดังกล่าวเนี่ยถูกในส่วนของมีการโจมตีแล้วก็มีการถูกขับไล่แล้วก็มีการต่อสู้นะครับหลังจากยูเครนเนี่ยได้รับอาวุธจากสหประชาชาติหรือกลุ่มนาโต้เข้ามาต่อสู้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของทางสหรัฐเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มกบฏดังกล่าวเนี่ยหรือคนชลเมืองกลุ่มดังกล่าวเนี่ยในเขตรูฮันแล้วก็โดเนสเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ได้ถูกโจมตีหรอกแต่ว่ารัสเซียเองเนี่ยเป็นคนที่สร้างสถานการณ์แล้วก็ต้องการที่ให้ให้มันเกิดความรุนแรงกับประชาชนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขหรือในการแก้ปัญหานะครับสถานการณ์ดังกล่าวก็เลยดูเหมือนว่ามันมีความสลับซับซ้อนแล้วก็เหมือนกับว่ารัสเซียเองก็ต้องการปกป้องประชาชนที่เข้าข้างต้องการมาอยู่ในฝั่งของรัสเซียแต่ว่านานาประเทศเนี่ยก็มองว่าการยื่นมือเข้าไปช่วยของรัสเซียอาจจะละเมิดอำนาจอธิปไตยยูเครนแล้วก็อาจจะต้องเป็นการลักษณะของการป้องกันและก็กีดกันไม่ให้กลุ่มนาโต้เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าปกป้องยูเครนได้นะครับสถานการณ์ดังกล่าวก็เลยยังคงมีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อต่อไปครับเราก็เลยยังมองว่าความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ยังคงทรงตัวในระดับสูงแน่นอนครับถ้าน้ำมันดิบยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวในระดับสูงนะครับเรามองว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
แนวโน้มและโมเมนตัมของเงินเฟ้อก็น่าจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ครับก็น่าจะทำให้ทองคำเนี่ยยังคงมีโอกาสค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ครับ
อืม ค่ะ ด้วยความที่เหตุการณ์มันยืดเยื้อ แล้วทองคำเองก็ดูเหมือนจะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความยืดเยื้อนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะคุณวรุต อ่า การที่เราเห็นราคาทองคำเนี่ย run trend ไปต่อแล้วที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ก็จะมีในช่วงวันศุกร์เล็กน้อยนะที่ขายออกมานิดเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์กับสถานการณ์ของรัสเซียยูเครน ไหนจะมีนาโต้มีสหรัฐขึ้นมา มีจีนพ่วงมาด้วยนะคะ คือมันวงกว้างมากๆเลยเนี่ย มันจึงทำให้ราคาทองคำมันจะยิ่งขยับ upside ขึ้นไปได้กี่เท่าไหร่คะ จะเยอะไปถึงขั้นแบบว่าขยับแนวต้านไปตามที่คุณวรุตได้เคยประเมินเอาไว้ด้วยไหมคะ
ครับอย่างแรกเลยครับต้องอาศัยในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเป็นปัจจัยขับเคลื่อนครับคุณเมย์
ค่ะ
ถ้าประเด็นสถานการณ์ความตึงเครียดเนี่ยมีแนวโน้มรุนแรงแล้วก็มีแนวโน้มตึงเครียดมากขึ้นนะครับเรามองว่าทองคำน่าจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป หาระดับสูงสุดของกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็น่าจะขึ้นไปใกล้ๆกับบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าไม่ได้ไกลมากจากณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นวันนี้เองเนี่ยราคาทองคำขึ้นไปทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบกว่าแปดเดือนนะครับ ขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ปรับฐานอ่อนตัวลงมานะครับ มีลักษณะของการแกว่งตัวหรือมีการย่อตัวลงมาระหว่างวันเนี่ยลงมา low บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ก็มีลักษณะของการแกว่งแล้วก็มีลักษณะของการวิ่งวนตามสถานการณ์ของ ความตึงเครียดในรัสเซียนะครับ แนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำนะครับ เรายังมองครับว่าถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เป็น low ของวันศุกร์หรือไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดของช่วงเดือนพฤศจิกายนของปลายปีที่ผ่านมา ก็น่าจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าทองคำจะขยับและปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรายังมองว่าน่าจะมี gap ที่ราคาน่าจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ในช่วงในช่วงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่จะยังคงกดดันให้ทองคำขยับหรือไปไปต่อได้ไม่ไกลเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ซึ่งเฟดเองจะมีการประชุมกันในกลางในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนมองนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นในระดับ ยี่สิบห้า basis point หรือ ห้าสิบ basis point ในการประชุมวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้นะครับ ขณะที่บรรดาเหล่าวานิชธนกิจขนาดใหญ่อย่างเช่น Goldman Sachs Citigroup Bank of America ก็มีการคาดการณ์ครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถึง เจ็ด ครั้ง แนวโน้มเนี่ยอาจจะขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันนะครับ แนวโน้มดังกล่าวยังถือว่าเป็นที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ารายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนมกราคมที่ผ่านมามีการบ่งชี้ว่าเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมจริงนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกครับว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่จะปรับขึ้นเนี่ยขึ้นมากหรือขึ้นน้อย แต่จะใช้ความยืดหยุ่นต่อสถานการณ์แนวโน้มทิศทางเงินเฟ้อที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับ เพื่อใช้เป็นปัจจัยในการกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย นักลงทุนก็เลยลดกระแสการคาดการณ์ว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมในระดับ ห้าสิบ basis point เนี่ยอาจจะขึ้นแค่ ยี่สิบห้า basis point เท่านั้นเองนะครับ กระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ทองคำยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้
ค่ะ
เพราะตอนนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าทุกคนรับรู้หมดแล้วครับว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแต่จะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยเท่านั้นเอง
ขึ้นดอกเบี้ย
ถ้า ยี่สิบห้า basis point ต้องบอกบอกเลยว่าแทบจะไม่กระทบต่อแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น ห้าสิบ basis point เนี่ยก็อาจจะกดดันให้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้ ดังนั้นก็อาจจะต้องตามบรรดาเหล่าเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขาต่างๆครับที่จะมีการออกมาแสดงท่าทีหรือมุมมองต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็จะสะท้อนมายังในส่วนของแนวโน้มและโมเมนตัมของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตได้เหมือนกันครับ
ค่ะ โอ้โฮ มันมีทั้ง อ่า รัสเซียยูเครน เป็นทั้งแบบว่าสงครามที่คอยจะปั่นประสาทเรากันไปแบบนี้ แล้วก็ยืดเยื้อกันไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีสถานการณ์ของเฟด ซึ่งแม้ว่าตลาดจะ price in ไปแล้ว แต่มันก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องคอยจับตากันไปทุกๆวัน เพราะว่าประธานเฟดแต่ละสาขาออกมาคอมเมนต์แต่ละท่านก็ไม่ ไม่ได้เป็นแนวทางเดียวกัน บางท่านก็ออกมาเซอร์ไพรส์ บางท่านก็ออกมาแบบ
ใช่ครับ
อ่า ใช่ค่ะ ทีนี้นักลงทุนถามมานะคะว่า อย่างนี้ต้องตั้งสถานะซื้อทองคำที่ราคาไหนดีคะ
ครับก็เดี๋ยวมาดูกราฟกันดีกว่าครับเราจะได้เห็นโมเมนตัมของราคาทองคำที่ที่ชัดเจนขึ้นครับคุณเมย์
ได้ค่ะ
ถ้ามาดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นนะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะกลางเนี่ยยังมีทิศทางแล้วก็มีโมเมนตัมเป็นในส่วนของทิศทางขาขึ้นนะครับแต่เนื่องจากหลายครั้งเลยครับที่ราคาขยับและปรับตัวขึ้นมาใกล้ในส่วนของกรอบแล้วก็
อืม ค่ะ
channel ต่างๆเอ่อ channel ที่เป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับรวมทั้งพวกยอดระดับสูงสุดพวกนี้ครับมักจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาแต่เราก็เห็นในส่วนของฐานของราคาทองคำด้านล่างเนี่ยมีลักษณะของการขยับแล้วก็มีลักษณะของการยกขึ้นครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราดูจาก gap แล้วก็กรอบแนวต้านด้านบนนะครับตรงนี้ครับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เป็นช่วงที่ราคาทองคำขึ้นมาแล้วเกิดการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงนะครับระยะสั้นนะครับเรายังเห็นแนวโน้มและโมเมนตัมรวมทั้งปัจจัยพื้นฐานที่ยังคง
ค่ะ อืม
support หรือสนับสนุนในส่วนของตัวราคาทองคำอยู่นะครับเราแนะนำว่าหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นในส่วนของทิศทางขาขึ้นตรงนี้นะครับก็บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ให้แนวรับย่อยบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เป็น low ของวันศุกร์นะครับซึ่งระหว่างเนี่ยทองคำลงมาชนแล้วแล้วเด้งกลับมาที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับระดับดังกล่าวสามารถใช้เป็นโซนเข้าซื้อเล่นสั้นได้ครับแล้วก็ถ้าราคายังไม่หลุดแนวรับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเอ่อมองว่าราคาทองคำน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบค่อยๆขยับขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ถือว่าเป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อจุดแรกนะครับบริเวณหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ถึง เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับในส่วนของจุด stop loss หรือตัดขาดทุนนะครับเราให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับเป็นกรอบหรือเป็น channel เอ่อที่แบ่งระหว่างกรอบด้านบนกับด้านล่างซึ่งเป็นกรอบใหญ่ๆนะครับถ้าระยะกลางเนี่ยราคายังไม่หลุดบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเป็นการแบ่งระหว่างกรอบด้านบนกับกรอบด้านล่างแนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำเนี่ยน่าจะมีลักษณะของการแกว่งแล้วก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อครับแต่ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเรามองว่าทองคำอาจจะปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาต่อนะครับอาจจะได้เห็นแถวๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ก็เป็นกรอบแล้วก็ channel ด้านล่างเลยนะครับก็ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวอาจจะเก็บเงินเอาไว้บางส่วนครับถ้าราคาปรับฐานและอ่อนตัวลงมาใกล้ๆกับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆนะครับเรายังมองว่าระดับดังกล่าวเนี่ยยังสามารถเก็บได้เพราะว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยยังมีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up หรือยังคงแกว่งตัวขึ้นในทิศทางในระยะกลางนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังพวกยอดพวกนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก พันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเคยเป็นยอดแล้วก็เคยจุดที่ราคาทองคำเขาปรับตัวขยับขึ้นมาแล้วมักจะติดแล้วก็ไม่ผ่านนะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยมักจะถูกชี้นำจากในส่วนของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเราสามารถดูในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเพื่อประกอบทิศทางและก็แนวโน้มของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับถ้าน้ำมันยังปรับตัวขึ้นอยู่ทิศทางเงินเฟ้อน่าจะมีโอกาสทรงตัวในระดับสูงนะครับแล้วก็ถ้าราคาน้ำมันปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงเงินเฟ้อก็อาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงดังนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำถ้าทิศทางหรือโมเมนตัมเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอหรือการอ่อนตัวลงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห นี่ถ้าเราไปใกล้ๆกับ ไฮ ที่เคยทำได้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่หมายความว่ามันก็ใกล้แล้วนะคุณวรุต หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ในตอนนี้ยังเดินหน้า run trend ในฝั่ง long ได้ตามปกติเลยนะคะ เพียงแค่ในระยะกลางระยะยาวนี่ถ้าย่อลงมาก็อาจจะต้องเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งไว้สำหรับถ้าลงมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆ ก็สามารถที่จะทยอยเก็บได้ในช่วงระยะกลางถึงระยะยาวนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณวรุตคะ มา เอ่อ ในแง่ของ เอ่อ ค่าเงินบาทในตอนนี้ค่ะ ค่าเงินบาทในตอนนี้คือในมุมของต่างชาติเองที่เขาก็โหนี่ก็ยังซื้อสุทธิมาทั้งในตลาดหุ้นด้วย แล้วก็ซื้อสุทธิกันมาเนี่ย มันทำให้ค่าเงินบาทในตอนนี้มันก็ลำบากเหมือนกันไหมคะ ใน ในเชิงของนักลงทุนที่ก็อาจจะมีภาพของการลงทุนใน ยู เอส ดี Futures ด้วยค่ะ
ครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวค่าเงินบาทครับคุณเมย์ก็ต้องบอกว่าทิศทางเนี่ยยังมีสัญญาณของการแข็งค่าค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ถ้าเรามาดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นครับว่าในส่วนของทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการแข็งค่านะครับเราเห็นการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของค่าเงินบาทเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงมา low ที่ระดับ สามสิบสองบาทเจ็ดสตางค์ สามสิบสองบาทแปดสตางค์นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าค่าเงินบาทเริ่มจะเห็นสัญญาณของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น
อืม
ระยะสั้นเนี่ยเราให้ค่าเงินบาทมีกรอบ channel แนวต้านแรกที่ระดับ สามสิบสองบาทยี่สิบแปดตังค์นะครับแต่ถ้าอ่อนค่ามากๆจนพ้น high ระดับ สามสิบสองบาทสี่สิบสองสตางค์ได้ค่าเงินบาทก็จะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่มีทิศทางของการแข็งค่าเนี่ยชะลอตัวลงหรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเห็นการเริ่มกลับไปอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับทั้งนี้ถ้าเรามาดูปัจจัยนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เราจะเห็น fund flow หรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติไหลเข้าอย่างต่อเนื่องครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมาขายสุทธิบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือวันจันทร์นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังคงกลับเข้ามาซื้อสุทธิแต่ก็มีแนวโน้มและมีโมเมนตัมในลักษณะของการซื้อสุทธิในทิศทางที่ชะลอตัวลงจากช่วงที่ผ่านมานะครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้เนี่ยวันจันทร์ก็ซื้อสุทธิไป หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสองสอง ล้านบาทในฝั่งตลาดหุ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามาพิจารณาถึงทิศทางหรือโมเมนตัมของตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทิศทางตลาดหุ้นในบ้านเราเองได้รับ อานิสงส์จากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวขึ้นหุ้นในกลุ่มพลังงานก็เลยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวหรืออ่อนตัวลงมาบ้างนะครับหลังจากในส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
โอเปก และ Non OPEC Plus มีการออกมา เปิดเผย
อืม
ว่าจะยังคงเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยที่ระดับ สี่แสน บาร์เรลต่อวันเอ่อแล้วก็จะมีการคงหรือมีการปฏิเสธการเรียกร้องที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะครับเอ่อแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองครับว่าการที่จะมีการออกมาบีบบังคับหรือว่ากระตุ้นให้ โอเปก พลัส เนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงเนี่ยก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่เป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะว่ากลุ่ม โอเปก เองก็มีการออกมาประกาศว่าเขาจะยึดหรือปฏิบัติตามข้อตกลงตามเดิมนะครับสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ประคับประคองไม่ให้ราคาน้ำมันดิบมีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมากนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่ประเด็นของอิหร่านนะครับที่จะมีการกลับมาส่งออกน้ำมันสู่ตลาดโลกได้หากข้อตกลงหรือข้อเจรจานิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยสามารถบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายนะครับซึ่งมีกระแสข่าวออกมาจากทางฝั่งสหรัฐว่าเป็นการเจรจาครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเองก็ออกมายืนยันนะครับว่าการเจรจาดังกล่าวเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีทางนี้อิหร่านก็มีการเรียกร้องนะครับว่าถ้าจะมีการยกเลิกในส่วนของมาตรการการคว่ำบาตรต่อการส่งออกน้ำมันของอิหร่านหลังจากมีการเจรจาเกี่ยวกับนิวเคลียร์ได้จริงๆเนี่ยก็ขอให้อเมริกามีการสัญญาว่าในอนาคตจะไม่ได้มีการคว่ำบาตร
อืม ค่ะ ความหมาย
ในประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เลยต้องมาเวทน้ำหนักกันครับคุณเมย์ว่าระหว่างกรณีของอิหร่านกับกรณีของโอเปกเนี่ย
อืม ค่ะ โอเค
ตัวไหนจะมีอิทธิพลมากกว่ากันนะครับ
อืม
ซึ่ง เราก็มองว่าถ้าอิหร่านบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์จริงๆเนี่ยก็เลยมองว่าน่าจะทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีการอ่อนตัวลงมาได้ในระดับหนึ่งนักลงทุนเห็นสัญญาณในลักษณะดังกล่าวครับก็เลยเลือกที่จะมีการขายทำกำไรในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานออกมาก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ฟันโฟเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวลงตามราคาน้ำมันดิบที่มีสัญญาณของการชะลอตัวในการขยับขึ้นด้วยนะครับประกอบกับสถานการณ์การระบาดของโควิด
ชะลออีก ค่ะ อืม ชะลอ ค่ะ
สิบเก้า ในไทยครับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการประกาศเตือนภัยโควิดเป็นระดับสี่นะครับ
โอ้ใช่ค่ะ อืม
<laughs> ใช่ครับหลังจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้เนี่ยแม้ว่าสบคจะมีการออกมายืนยันว่าจะยังไงก็ตามเถอะจะยังไม่ได้มีมาตรการการล็อกดาวน์หรือการคุมเข้มนะครับแต่การที่กระทรวงสาธารณสุขมีการยกระดับการระบาดหรือการเตือนภัยของโควิดจากระดับสามเป็นระดับสี่แล้วก็มีการประกาศว่าจังหวัดเสี่ยงสูงทุกจังหวัดขอความร่วมมืองดเข้าสถานที่เสี่ยงแล้วก็ให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือว่า
อืม
work from home แล้วก็ชะลอในส่วนของการเดินทางข้ามพื้นที่นะครับถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีการประชุมของสบคชุดใหญ่สบคชุดใหญ่เนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรต่อแนวโน้มหรือต่อการที่กระทรวงสาธารณสุขมีการออกมาประกาศทิศทางแล้วก็โมเมนตัมในลักษณะของการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่มีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับคุณเมย์ที่ทำให้
อืม
ค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนค่านะครับก็ต้องลุ้นกันว่าทางสบคเนี่ยจะมีนโยบายหรือมีท่าทีอย่างไรถ้าเป็นลักษณะของการคุมเข้มหรือว่ามีการส่งสัญญาณว่าอาจจะระงับกรณีของ
อ่อนค่าค่ะ
Test and Go ที่มีการให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาใช้บริการได้นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ชะลอเม็ดเงินฟันโฟของนักลงทุนต่างชาติให้ไหลเข้าสู่ไทยเนี่ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงครับก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องตามดูในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าถ้าเราเห็นสัญญาณของค่าเงินบาทที่มันเริ่มจะกลับมาอ่อนค่า ประจวบเหมาะกับที่ราคาทองคำเนี่ยยืนบริเวณย่ำอยู่ตรง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยแหละค่ะ การลงทุนในทองคำแท่งค่ะคุณวรุตนี่นักลงทุนถามมาแล้วนะคะว่าขอราคาทองแท่งที่น่าเก็บหน่อยนะคะ ค่ะ
ครับสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเรามองว่าแนวรับย่อยเนี่ยเอ่อน่าจะอยู่แถวแถวบริเวณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับแล้วก็รับสำคัญที่ไม่ควรหลุดก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับระดับดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่สามารถเข้าไปเก็บในส่วนของตัวทองคำได้ครับในส่วนของแนวต้านนะครับในโซน
ค่ะ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เนี่ยก็จะประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำแต่ถ้าผ่านได้ก็มีลุ้นที่จะได้เห็น สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับแล้วถ้าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าขยับขึ้นมาด้วยนะครับก็มองว่าน่าจะมีอานิสงส์หนุนให้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศเนี่ยขยับหรือบวกขึ้นจากราคาที่แจ้งไปน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อบาททองคำครับ
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นแนวรับสำคัญ สองหมื่นแปดพันสามร้อย นะคะ ในการลงทุนของทองแท่งนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ Silver ค่ะ โอ้โห ในช่วงนี้ Silver เองมองทิศทางการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับถ้าเรามาดูทิศทางโมเมนตัมของ silver ในระยะสั้นนะครับก็มีสัญญาณของการค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาครับเอ่อก็คล้ายๆกับทองคำในช่วงสั้นนะครับแต่ถ้าเราไปดูกราฟหรือโมเมนตัมของตัว silver ในระยะกลางจริงๆเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดครับคุณเมย์ว่าตัว silver เองก็มีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับทางนี้เนี่ยให้ดูแนวต้านที่ระดับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดสองหก ดอลลาร์ครับว่าจะมีแรงซื้อดันให้ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ไหมอาจจะต้องอาศัยในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงมานะครับถ้ามีการผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้มองว่า silver ยังมีลุ้นนะครับจะขึ้นไปชน high ของช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนแถวๆระดับยี่สิบห้าจุดสามหก
อืม
ดอลลาร์ครับซึ่งเป็นต้านสำคัญแล้วก็เป็นเป็นกรอบหรือ
ค่ะ
channel ที่เป็นแนวต้านด้านบนด้วยนะครับเป็นการเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะครับทิศทางแล้วก็โมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าในส่วนของตัว silver เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการเล่นสั้นก็เป็นลักษณะของการเปิด long position นะครับถ้าไม่หลุดรับย่อยในส่วนของโซนระดับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ถึงระดับ ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ นะครับหวังทำกำไรตามแนวต้านต่างๆแต่ถ้า silver ขยับและปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านต้านสำคัญในโซนระดับ ยี่สิบห้าจุดสามหก ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นกรอบแล้วก็ channel ด้านบนเนี่ยแนะนำว่าจะเสี่ยงเปิดสถานะขายหรือสถานะ short ที่ระดับดังกล่าวได้เหมือนกันแล้วก็ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้ามี high ใหม่ในระดับ ยี่สิบห้าจุดสามหก ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นลักษณะของการลงทุนจากทิศทางและโมเมนตัมที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งของตัว silver เพราะว่า silver เองยังมีความเกี่ยวพันกับภาคอุตสาหกรรมนะครับโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีการระบาดโดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนเราจะเห็นการระบาดในเอเชียในญี่ปุ่นในฮ่องกงนะครับในเกาหลีใต้ก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานทำให้การขาดแคลนในส่วนของการนำ silver หรือโลหะเงินไปผลิตในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย
อืม
ในกลุ่มประเทศของเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะชะงักงันนะครับก็เลยทำให้ความต้องการหรืออุปสงค์ในส่วนของตัว
อืม
silver เนี่ยมีทิศทางที่ชะลอตัวลงก็เลยทำให้ silver ขยับและปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าตัวทองคำครับ
อา โอเคค่ะ ถ้าต้องจัดพอร์ตในตอนนี้เหมือนเราต้องอิงกับทองคำที่เป็นตัว Gold ออนไลน์เปล่าคะ อิงกับดอลลาร์สหรัฐไปเลย หรือว่าก็สามารถที่จะมุ่งมาที่ตัว Gold Futures ได้ด้วยเช่นเดียวกันคะ
ครับ ถ้าจะถ้ารับความเสี่ยงได้สูงนะครับรับความผันผวนของค่าเงินบาทได้แล้วเราดูในส่วนของจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า รายใหม่นะครับที่ยังมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมขยับและปรับตัวขึ้นนะครับสามารถเข้ามาลงทุนในฝั่งของตัว Gold Future ที่เป็น จีเอฟ
Futures
จี สองสอง ได้เหมือนกันนะครับหวังทำกำไรจาก
ค่ะ
Gold Spot ที่ขยับขึ้นแล้วก็หวังทำกำไรจากแนวโน้มค่าเงินบาทที่มีทิศทางแล้วก็มีโมเมนตัมอ่อนค่าขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของแนวรับสำหรับตัว จี เอฟ จี สองสอง ก็ให้แนวรับที่ระดับ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด stop loss หรือตัดขาดทุนอยู่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ
ค่ะ
แนวต้านเนี่ยให้ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยก็อาจจะมีลุ้นที่จะได้เห็นในส่วนของระดับแนวต้านถัดไประดับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ในส่วนของตัว จี เอฟ จี สองสอง ครับเอ่อแต่ว่าถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักจะเล่น โดยเก็งกำไรจากทิศทาง Gold Spot ที่มีแนวโน้มและโมเมนตัมปรับตัวขึ้นนะครับก็ลงทุนในส่วนของตัว จี โอ เอช สองสอง ในส่วนของฝั่ง
ค่ะ
Gold Online นะครับมีส่วนต่างหรือว่ามีพรีเมียมกับ Gold Spot สองเหรียญนะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จุด Stop Loss จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับจุดทำกำไรอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
โอเคค่ะ โอ้โฮ วันนี้ได้มุมของการลงทุน โอ้โฮ กว่าจะได้เห็นราคาทองคำมา หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นี้ ใช้เวลานานเหลือเกินค่ะ แล้วก็ได้เห็นทองแท่งขยับขึ้นไป ตอนนี้แนวต้านก็ สองหมื่นเก้าพัน ต้น ๆ แล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีในภาพการลงทุนช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณวรุตมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวรุต